ก็เลยทำดีกว่าทำมากกว่าพูด ฟังมากกว่าพูด คือตอนนี้กูยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่กูยังไม่ได้พูดออกไปท่อนนี้โคตรดีเลย make money ทำเงินมาเก็บเงินมา Welcome to prephim Channel ครับผม สวัสดีครับทุกคน อยู่ใน recap เพลง Spaghetti นะครับ ของ Xychedelic east rhymes นะครับ เพลงมันค่อนข้างลึกนะ แต่ว่าผมชอบอะไรแบบเนี้ย การ rap ที่มันมีสัดส่วนแปลกๆ ความหมายการใช้คำที่มันสละสลวยอะไรเงี้ย แล้วก็เพลงของ Xychedelic เนี่ย แต่ละเพลงในช่องเขาเนี่ย ลองไปหาฟังกันได้ ผมว่ามันมีความหมายแล้วก็น้องเขาทำเพื่อชีวิตเยอะครับ เพลงให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับ
Yes.
ฟังแล้วมันก็รู้สึกโอเคอะใครรู้สึกไงไม่รู้นะ แต่ว่าเวลาผมแบบเหนื่อยๆอะไรเงี้ย ผมก็ชอบเปิดเพลงของ เอ็กซ์ วาย ฟัง อย่างเพลง Believe เงี้ยที่ feat กับชุนเวนแล้วก็ เค ซิก วาย ผมว่าก็ดีเลยฟังแล้วมันก็มีพลังมี energy เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าเพลงนี้ครับ Spaghetti ที่ผมเลือกเพลงนี้มาเนี่ย เพราะว่าเอาจริงคือเพราะว่าชื่อเพลงมันแปลกเลยมันแบบ Spaghetti อะไรวะ มันพูดถึงอะไรวะ Spaghetti ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Spaghetti มากมายเลย พูดถึงชีวิตที่ผ่านมาพูดถึงครอบครัว พูดถึงเพื่อน พูดถึงแม่ทำ Spaghetti ให้ทำให้เรามีแรงที่จะสู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ Spaghetti มีอยู่แค่นั้นแหละ แต่ว่าก็ผมรู้สึกว่าชื่อนี้มัน Impact ผมแบบว่าตอนเห็นครั้งแรกคือผมก็กดเข้าไปฟังเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูเนื้อเพลงกันดีกว่านะครับ ว่าเขาพูดถึงอะไรกันบ้างนะ ที่กูยืนนี่มีคำว่าเด็ดก็คือที่กูยืนอยู่เนี่ยที่กูอยู่เนี่ยมันไม่มีอะไรดีหรอกมันไม่ได้มีอะไรที่วิเศษวิโสกว่าคนอื่นนะครับที่กูทำไม่มีคำว่าเข็ดหรอกก็คือถึงแม้ว่าสิ่งที่กูทำเพลงที่กูทำมันจะยังไม่เคยดัง หรือมันอาจจะโดนด่าโดนว่ากูก็ไม่เคยเข็ดก็ยังคงทำมันต่อไปนะครับผมที่กูฝืนกูยังไม่พูดว่าเจ็บก็คือทุกอย่างถึงกูมันไม่เข็ดอะแต่ที่ทำอยู่มันก็มันก็เจ็บนะแต่กูแค่ไม่ได้พูดออกมากูฝืนมันไว้อยู่ ความสำเร็จกูยังไม่เคยได้จับตรงตัวครับความสำเร็จยังไม่เคยได้จับเลยทำมาตั้งนานแล้วก็ยังไม่เคยเห็นความสำเร็จแต่กูก็ยังไม่หยุดยังไม่ท้อมันก็เหมือนตัดพ้อตัวเองนิดๆนะครับตัดพ้อโชคชะตานิดๆแต่ว่าผมว่าในความหมายเขาก็แค่อยากจะพูดว่ากูยังสู้ต่อนะเว้ยถึงแม้ว่าความสำเร็จกูยังไม่เคยได้จับเลยก็ตาม headphone microphone headphone ก็คือหูฟังครับ
Yes.
headphone ที่มันอย่างนี้ไมโครโฟนก็ไมโครโฟนอยู่กับแม่งนานยิ่งกว่าฟลินสโตนก็คืออยู่วันๆอยู่แต่กับไมค์อยู่กับหูฟังก็คืออัดเพลงนั่นเองทำมานานมากนานยิ่งกว่าฟลินสโตนอีกใครไม่รู้จักฟลินสโตนบ้างครับมนุษย์หินฟลินสโตนอ่ะการ์ตูนแบบสมัยเก่านะก็ใครที่รู้จักก็แสดงว่าแก่แล้วแหละ Rent home rec home rent home ก็คือเช่าบ้านบ้านที่อยู่ก็คือเช่าอยู่ rec home rec อันนี้มันคือ record R E C ครับบ้านที่เช่าเนี่ยทำเป็นสตูไว้อัดเพลงครับทำมันทุกอย่างอยู่ในบ้านอย่างกับคลิปโซนทำมันทุกอย่างอยู่ในบ้านก็คือทุกอย่างที่เขาทำงานที่เขาทำทุกเรื่องราวทำอยู่ในบ้านไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับเพราะว่าหมกมุ่นอยู่แต่กับการทำเพลงการทำงานนะครับผมอยู่ในบ้านอย่างกับคลิปโซนคลิปมาจาก cripple นะครับผมแปลว่าพิการเหมือนกับโซนคนพิการนะคือแบบไม่ก้าวขาออกไปไหนเลยอยู่แต่ในบ้านอะไรเงี้ยครับอยู่เพื่อทำงานทำเพลงนะไม่ใช่แบบว่าอยู่บ้านเฉยๆอะไรเงี้ย go out ไม่ใช่ stay high อันนี้ผมแม่งไม่ค่อยแน่ใจนะว่ามันแปลว่าอะไรอะ go out มันคือออกไปข้างนอก stay high stay แปลว่ายืด high แปลว่าสูง ออกไปเจอโลกบ้างอะไรเงี้ยบอกตัวเองหรือเปล่าให้ออกจากบ้านบ้าง stay high Straight แปลว่ายืด ยืดกับสูง อาจจะแปลว่าสันหลังยาวอะไรอย่างงี้ป่ะ go out ไม่ใช่ straight high คือแบบออกไปหาสิ่งใหม่ๆ อย่าขี้เกียจอะไรอย่างงี้ไหมอันนี้ผมเดานะคำว่า straight high do it แล้วค่อย say bye ทำมันก่อน ลงมือทำงานที่อยากทำทำสิ่งที่อยากทำก่อนทำเสร็จสำเร็จแล้วก็ say goodbye ไปทำอย่างอื่น ไปทำสิ่งใหม่ๆ น่าจะแบบนี้นะ make money save money กูคิดให้มันดีก่อนจะ pay money ท่อนนี้โคตรดีเลย make money ทำเงินมาเก็บเงินมา กูคิดให้ดีทุกอย่างก่อนที่จะ pay money ก่อนจะจ่ายมันออกไปบางทีเราก็ไม่ได้คนหรูหราอู้ฟู่หรือร่ำรวยมาตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ยครับทำงานทุกบาททุกสตางค์เก็บเงินหามันมาด้วยความลำบากเก็บออมมา
Yes.
พอมีจะใช้ไปแต่ละทีเนี่ยครับเหมือนมันก็ต้องคิดให้ดีว่าสิ่งนี้แบบสมควรซื้อไหมจำเป็นไหมฟุ่มเฟือยไปไหมแค่แวบเดียวอ่ะวินาทีเดียวที่เราตัดสินใจว่าจ่ายเงินเงินแม่งหายไปเลยนะก็ถ้ารวยอ่ะมันก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้าไม่รวยมันก็ต้องคิดก่อน แต่สำหรับคนที่รวยเราใช้อะไรไม่คิดวันหนึ่งก็จนได้นะครับบอกเลย แต่คนที่จนแต่ว่าคิดทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้วันหนึ่งก็อาจจะรวยขึ้นมาได้นะครับทุกคนลองคิดดูกันว่าจะใช้ชีวิตแบบไหนนะไม่มีรถยนต์เพราะกูเดินมาคนเดียวเป็นกิโลทำแม่งให้ดีก่อนที่ลูกกูจะโต
Yes.
ผมคิดว่าเขาน่าจะเปรียบเทียบว่ารถยนต์กับการเดินทางไกลของเขา ผมว่าที่ผ่านมาเขาเปรียบเทียบกับการทำงานการอะไรของเขา ค่อยๆทำมา ค่อยๆเดินมา ไม่ได้มีรถยนต์ไม่ได้ไปเร็ว กูค่อยๆไป แต่แม่งทุกก้าวกูอาจจะมั่นคง หรือว่าได้ดื่มด่ำอะไรมากกว่า ดื่มด่ำความลำบาก ดื่มด่ำความสวยงามมากกว่าคนที่นั่งรถยนต์ที่อยู่แต่ในรถยนต์ ก็เหมือนกับว่าคนที่แม่งสำเร็จเร็ว ก็อาจจะไม่ได้ดื่มด่ำอะไรระหว่างทางมากเท่าเขาก็ได้นะทำแม่งให้ดีก่อนที่ลูกกูจะโตก็ทำทุกอย่างให้ดีก่อนที่ก่อนที่จะมีลูกก่อนที่ลูกจะโตจะได้เลี้ยงลูกให้สบาย ลูกจะได้มีทุกอย่างที่พร้อมนะครับเพื่อนที่แม่งเหี้ยกูเลยเชิญออกไปที่ผ่านมาเส้นทางที่ผ่านมาก็ตัดเพื่อนออกไปคนไหนที่มันไม่ใช่อะไรเงี้ยครับทิ้งไว้กับอดีต และตอนนี้เพราะกูรู้ยังไม่ตายมีกี่เรื่องยังไม่คลาย คือตอนนี้กูยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่กูยังไม่ได้พูดออกไป ยังไม่ได้แบบที่มันอัดอั้นไว้ยังไม่พูดออกไป ยังเก็บไว้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยครับเพราะกูรู้ว่าใครรักใครไม่รักกูเลยฟังมากกว่าพูดทำมากกว่าพูด มีคนที่รักเขาแล้วก็มีคนที่ไม่รักเขา แล้วเขารู้ว่าคนไหนที่รักและคนไหนที่ไม่รักทำมากกว่าพูดฟังมากกว่าพูด เพราะว่าอะไรคำพูดเวลาอยู่กับเรา เราเป็นนายมัน แต่เวลามันออกไปแล้วอ่ะมันเป็นนายเรา พูดเยอะเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไร ไม่ได้ช่วยทำให้คนรักขึ้นมากขึ้น หรือว่าจะทำให้คนไม่รักมารักเรา และอีกอย่างก็คือบางคนที่เกลียดเราอาจจะไปพูดต่อในที่มันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ก็เลยทำดีกว่าทำมากกว่าพูด ฟังมากกว่าพูด แม่งมีบางคนที่ไม่ทำเพราะแม่งพิมพ์มากกว่าพูด อันนี้เขาก็เปรียบเทียบกับพวกเกรียนคีย์บอร์ดนะ บางคนแม่งไม่ทำเหี้ยอะไร ไม่ได้พูดด้วย แม่งใช้พิมพ์เอาเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายนะครับ ก็ฟังเอาไว้นะ ไม่ทำแล้วก็พิมพ์มากกว่าพูดด้วยพวกมึง Daddy Homie Mommy make happiness like spaghetti Daddy ก็พ่อ Homie ก็คือเพื่อนเพื่อน Mommy ก็แม่ พ่อเพื่อนแม่นะครับ ก็คือครอบครัวนั่นเองอ่ะ รวมเพื่อนทุกอย่างมันก็คือ Family Make happiness like spaghetti make it smile ให้เป็น energy ทำให้เขามีความสุขเหมือนกับ Spaghetti ที่ทำให้เขามีรอยยิ้มทำให้เขามีเปลี่ยนรอยยิ้มเป็น energy เป็นพลังงานนะครับผม enemy ที่แม่งไม่ชอบกูโปรเจกต์ที่กูทำพวกมึงชอบดูพวกศัตรูทั้งหลายที่แบบเออบอกว่าไม่ได้ชอบกูแต่ว่าโปรเจกต์หรือสิ่งต่างๆที่กูทำก็มึงพวกมึงก็ดูกันนะโปรเจกต์ของ
Yes.
Xychedelic ถ้าใครไม่รู้นะครับก็คือ Thailand Old School Hip Hop Connection นะครับก็ผมว่าเป็นโปรเจกต์ที่ประสบความสำเร็จโปรเจกต์หนึ่งนะล่าสุดก็คือ Thailand Next Round นะครับทุกคนมีกี่คนที่ไม่ชอบกูกู say bye เพราะนี่มันช่องกูใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูครับนี่ช่องกูกูจะทำอะไรมันก็เรื่องของกูนะครับไม่ชอบก็แค่ไม่ดูไม่ต้องฟังแต่ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามกันไปนะครับก็ support กันไปนะทุกคนรวมถึงคนที่ชอบดูผมด้วยนะก็ support ด้วยนะทุกคนทำใจมีแต่น้ำลายไม่ใช่กันไฟเราทำใจเพราะว่าพวกเหี้ยเนี่ยแม่งมีแต่น้ำลายดีแต่พูดไม่ใช่กันไฟกันไฟก็คือกันกันปืนไฟก็คือไฟปืนไฟมีแต่น้ำลายไม่มีปืนไฟก็คือทำอะไรกูไม่ได้ทำอันตรายอะไรกูไม่ได้มีแต่น้ำลายได้แต่พ่นน้ำลายไปวันๆอะไรเงี้ยเฟี้ยวนะคำเนี้ยไม่ใช่กันไฟตอนแรกผมฟังผมก็เหี้ยอะไรวะกันไฟนึกถึงแบบว่ากันไฟได้อะไรเงี้ยแบบไฟไม่ไหม้กันไฟแต่อันนี้คือปืนไฟนะครับกันคือปืนปืนไฟเพราะกูทำไปทำวนทำงานกูทำกำไรช่างแม่งพวกมึงกูทำงานของกูกูทำกำไรของกูพวกมึงจะพูดที่อะไรเรื่องของพวกมึงครับแล้วก็อันนี้ก็ท่อนจบนะครับกูไม่สนใจเอาเวลากูทำงานดีกว่ากูไปสนไปเอาเวลากูหาเงินดีกว่าพวกหัวควยฟังไปไม่ได้อะไรขึ้นมาพวกหัวควยหัวควยนะครับความหมายก็คล้ายๆกับข้างบนก็คือพวกหัวควยกูไม่ฟังเอาเวลากูทำงานดีกว่าหาเงินดีกว่ามีประโยชน์กว่ามานั่งเถียงนั่งฟังพวกมึงพูดเยอะโอเคครับทุกคนเพลงนี้ก็จบไปแล้วนะถ้าใครที่ชอบอะไรประมาณนี้เหมือนผมนะก็เข้าไป
Yes.
support Xychedelic กันด้วยนะทุกคนไปกดไลค์ไปกดติดตามไปฟังเพลงเขากันเยอะๆให้กำลังใจกันนะครับทุกคนใครเหนื่อยๆใครท้อๆผมแนะนำไปฟังเพลงในช่อง Xychedelic นะครับเพื่อชีวิตทั้งนั้นโอเคเพลงนี้จบแค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย